ค่ะสำหรับ pronouns นะคะ หรือว่าสรรพนามในหัวข้อที่ สอง คือสรรพนามสะท้อน reflexive pronouns ออกเสียงตามหน่อยได้ไหม reflexive reflexive แปลว่าที่สะท้อน reflexive pronouns นะคะ reflexive pronouns คือสรรพนามสะท้อน สรรพนามสะท้อนคืออะไร สรรพนามสะท้อนคือ reflexive pronouns refer back to the subject and when the subject and the object are the same person. Refer back หมายถึงกล่าวถึงนะคะ สรรพนามสะท้อนคือสรรพนามที่กล่าวถึงประธานและกรรมก็ได้นะคะ ที่หมายถึงสิ่งนั้นกระทำด้วยบุคคลคนเดียวกัน บุคคลคนเดียวกัน the same person คือคนเดิมหรือคนเดียวกัน ลองมาดูตัวอย่างนะคะ I washed the dishes myself. The dishes คืออะไร จาน Washed คือล้างจาน ฉันล้างจาน Myself ฉัน I washed the dishes myself ฉันล้างจานด้วยตัวตัวของฉันเอง ก็คือเราล้างจานเองคนเดียว ไม่ได้มีใครช่วยอันเนี้ย เราอยากจะย้ำว่าเราทำคนเดียวนะ ทำเองนะ เราใช้ myself มาเสริมนะคะ Number two, she made this cake herself. She made this cake herself. Make a cake หรือ made this cake แปลว่าทำเค้ก ทำขนมเค้ก She made this cake herself. หล่อนทำขนมเค้กก้อนนี้ด้วยตัวของหล่อนเอง ด้วยตัวของเธอเองนะคะ She ก็ใช้ herself I ก็ใช้ myself นี่คือสรรพนามสะท้อนหน้าที่ของมันก็คือเอามาย้ำว่าประธานในประโยคเนี่ยทำกิจกรรมเหล่านั้นด้วยตัวเองนะคะ If we use by before the reflexive pronouns, it means alone. ถ้าเรายิ่งเน้นไปว่าใส่ by เข้าไป ยิ่งจะเป็นการเน้นย้ำว่าทำคนเดียวชัวร์คนเดียวแน่นอนด้วยตัวของคนนั้นเอง เช่น He cleaned the house by himself. He was alone. He was alone. ย้ำเลยว่าปกติเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยทำงานบ้านทำงานบ้านไม่เป็น แต่มาคราวนี้อยู่บ้านคนเดียว อยู่บ้านคนเดียวก็เลยทำความสะอาดบ้านด้วยตัวของเขาคนเดียว อยากเน้นอยากย้ำว่าเฮ้ยเขาทำสะอาดบ้านคนเดียวเลยนะ แบบนี้นะคะ He cleaned the house by himself นั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าว่าคำสรรพนามแต่ละคำจะใช้ reflexive pronouns ตัวไหนบ้าง ก็ดูตามนี้เลยนะคะ I เป็น myself you yourself we ourselves they themselves he himself she herself it itself นั่นเองนะคะ นี่คือความหมายเอ่อนี่คือความหมายของ reflexive pronoun แล้วก็หน้าตาของ reflexive pronouns ในประโยค I ฉันคนเดียวทำเองก็คือ myself you คุณ คุณทำเองด้วยตัวคุณเองก็คือ yourself we ทำด้วยตัวพวกเราเองก็คือ ourselves they ทำด้วยตัวพวกเขาเองคือ themselves he ทำด้วยเขาคนเดียว ทำเองคือ himself she ทำด้วยตัวของหล่อนเองคนเดียวคือ herself it ด้วยตัวของมันเองคือ itself itself นั่นเอง ทีนี้มาดูตัวอย่างนะว่า reflexive pronoun ในแต่ละประโยคเนี่ย มันใช้ยังไงและหน้าตายังไงนะคะ Exercise one underline the correct answer underline the correct answer ขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องนะคะ ก็เลือกว่า reflexive pronoun เหล่านี้จะใช้เมื่อไหร่ ใช้คู่กับประธานตัวไหนได้บ้าง เดี๋ยวพี่ทรายให้เรากด pause วิดีโอแล้วทำแบบฝึกหัดนะ จากนั้นเรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ เฉลยเลยก็แล้วกัน ข้อที่หนึ่ง number A My mother does the housework herself or himself คุณแม่ does the housework does the housework ก็คือทำอะไรคะ ทำงานบ้าน ตรงนี้แปลว่างานบ้าน housework คุณแม่ทำงานบ้านด้วยตัวของคุณแม่เอง คุณแม่เป็นผู้หญิงหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคนคือ she she ใช้อะไร her herself นั่นเอง she ก็คือ herself My mother does the housework herself นะคะ ข้อ B I prepared this work ourselves or myself prepared คือ เตรียมตัว เตรียม ฉันเตรียมงานนี้ด้วยตัวของฉันเอง ด้วยตัวของฉันเองตอบข้อไหนคะ ตอบ myself myself I prepared this work myself ฉันเตรียมงานชิ้นนี้ด้วยตัวของฉันเอง Number C ข้อ สี่ She made this cake herself or myself หล่อนเป็นผู้หญิง ผู้หญิงใช้อะไรนะ ตอบไปแล้วเมื่อกี้ herself หล่อนทำเค้กเอง ใช่ไหม ซ้ำกับตัวอย่างเลย ข้อ D My mother and I do the shopping myself ourselves ประโยคนี้มีเรากับคุณแม่ รวมผู้พูดไปด้วย ถ้ารวมผู้พูดไปด้วยต้องบอกว่าเป็นพวก พวกเรา อันไหนแทนพวกเรา myself หรือเปล่า หรือ ourselves ใช่ คำตอบที่ถูกคือ ourselves นะคะ ด้วยตัวของพวกเราเอง เรากับแม่ พวกเราก็คือเรากับคุณแม่ ไป do the shopping แปลว่าอะไรฮะ ไป ช้อปปิ้ง ไปซื้อของเอง do the shopping นะคะ แปลว่าไปซื้อของนะคะ ข้อ E Karen cuts her hair herself or himself Karen ตัดผม cuts her hair แปลว่าตัดผมของเธอ ด้วยตัวของเธอเอง ข้อนี้อีกแล้วแทนผู้หญิงหนึ่งคน she ก็คือ herself นั่นเอง Number F ข้อ F Sue and John Sue and John prepare the dinner prepare มาอีกแล้ว prepare แปลว่าอะไรคะ เตรียม ทีนี้ไม่ได้เตรียมงาน เตรียมอะไร เตรียม dinner เตรียมอาหารเย็น ourselves or themselves เราพูดถึงคนอื่น เมื่อเรากล่าวถึงคนอื่นคือเรากล่าวถึงสรรพนามบุรุษที่สาม สรรพนามบุรุษที่สามก็มี they ใช่ไหม they คือพวกเขา เพราะว่าซูกับจอนมีสองคน เราเรียกแทนว่าพวกเขา พวกเขาตอบข้อไหน ourselves or themselves พวกเราคือ ourselves พวกเขาคือ themselves นะคะ themselves ซูกับจอนเตรียม dinner themselves ด้วยตัวของพวกเขาเอง Number G ข้อสุดท้าย the last one I introduced myself ourselves to the tourist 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 คืออะไรฮะ แปลว่าอะไรฮะ นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวในที่นี้มีกี่คนคะ มีกี่คนไม่รู้แต่มีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน เพราะว่าเติม s นะคะ I introduced introduce แปลว่าแนะนำตัวเอง ออกเสียงตามพี่ทรายหน่อย introduced introduced คำนี้เอาไว้ใช้คิดว่าใช้จนถึงตอนที่เราไปสัมภาษณ์งานได้เลย คำว่า introduce แปลว่าแนะนำ ส่วนมากจะใช้กับตัวเอง introduce myself I introduce myself นะคะ introduce แปลว่าแนะนำ แต่ถ้าเวลาสัมภาษณ์งานหรือเวลาสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ กรรมการจะบอกว่าอะไรนะ introduce yourself introduce yourself นะคะ กรรมการจะมองมาที่เราแล้วก็บอกว่า introduce yourself เขาจะใส่คำว่าอะไร please หรือเอา please มาไว้ข้างหน้าเป็น please introduce yourself กรุณาอะไรคะ แนะนำ แนะนำตัวเองค่ะ แนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แนะนำตัวเองค่ะ เขาก็จะบอกว่า introduce yourself please หรือ please introduce yourself อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเวลาที่เราบอกว่าเราแนะนำตัวเองก็คือ introduce my myself introduce myself คือเราแนะนำตัวเอง อันนี้เขาแนะนำตัวเองให้ใครคะ ให้ใครฟังคะ ให้นักท่องเที่ยวฟังนะคะ tourist คือนักท่องเที่ยว นทท ย่อเป็นนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ Exercise two ข้อสองนะคะสำหรับ reflexive pronoun เขาบอกว่า fill in the blanks with suitable pronouns suitable แปลว่าเหมาะสมนะ เขาให้เราเติม pronouns ที่เหมาะสมลงไปในช่องว่างนะคะ มีข้อ A ถึงข้อ F นะ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะคะ Number A blah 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 blank แล้วก็บอกว่า washed the dishes myself washed the dishes myself ล้างจานด้วยตัวของฉันเอง ถ้าด้วยตัวของฉันเองแสดงว่าประธานก็ต้องเป็นฉัน ประธานเป็นฉันภาษาอังกฤษว่าอย่างไร I ใช่ไหม I I wash the, the dishes myself นะคะ มองเห็นไหม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินดีกว่า I wash the dishes myself. Number two ข้อ B played outside themselves. Outside แปลว่าข้างไหน ข้างนอก เล่นอยู่ข้างนอก themselves ด้วยตัวของพวกเขาเอง ด้วยตัวของพวกเขาเอง themselves ประธานต้องเป็นพวกเขา พวกเขาภาษาอังกฤษก็คือ they T H E Y they they played outside themselves พวกเขาออกไปเล่นข้างนอก ด้วยตัวของพวกเขาเอง พากันออกไปเล่นข้างนอกเอง อย่างเงี้ยนะคะ ข้อสี่ number four ate her meal herself. Meal แปลว่าอะไรคะ Meal แปลว่า อาหาร มื้ออาหาร Ate เป็นช่องที่สองของอะไร Eat แปลว่าอะไร กิน แสดงว่าหล่อนกินเสร็จไปแล้ว เราแค่เล่าให้คนอื่นฟัง จุดจุดจุด blank ate her meal herself herself ด้วยตัวของหล่อนเอง แสดงว่าประธานต้องเป็นตัวผู้หญิงหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคนภาษาอังกฤษคือ she She ate her meal herself. ออกเสียงตามนิดนึง meal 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 คืออาหาร หรือว่ามื้ออาหารนะคะ แสดงว่าคาบนี้เอามื้อนี้หล่อนทานข้าวเอง กินคนเดียว หาเองทำเองทานเอง อย่างเงี้ยนะคะ Number D ข้อ D dog blank ว่างไว้ก่อน goes to the sport center himself. Sport center คืออะไรจ๊ะ ศูนย์กีฬา น่าจะเป็นศูนย์กีฬาสนามกีฬาแหล่งรวม ที่เอาไว้เล่นกีฬา Sport center himself goes คือไป ไปสนามกีฬาไปศูนย์กีฬาด้วยตัวของเขาเอง ด้วยตัวของเขา เขาผู้ชายหนึ่งคนภาษาอังกฤษก็คือ he He goes to the sport center himself นะคะข้อ E number E blank do my homework myself. Do my homework ทำอะไรฮะ ทำการบ้าน myself ด้วยตัวของฉันเอง ด้วยตัวของฉันเอง ประธานก็ต้องเป็นอะไรเท่านั้น เป็น I I do my homework myself ฉันทำการบ้านด้วยตัวของฉันเอง ข้อสุดท้าย F Like walking outside walking outside เมื่อกี้ play outside แปลว่าเล่นข้างนอก walking outside คือออกไปทำอะไร ออกไปเดินข้างนอก Like walking outside myself ด้วยตัวของฉันเองประธานต้องเป็นอะไรเท่านั้น เป็น I I like walking outside myself ฉันชอบออกไปเดินเล่นด้วยตัวเอง ก็เหมือนไปคนเดียวเดินเล่นด้วยตัวเองอย่างนี้นะคะ และนี่คือคอนเซปต์ทั่วๆไปง่ายๆของ reflexive pronoun ค่ะ